อย่างเดียวให้เพียงพอ
ทานที่เพียงพอโอเค มันซื้อแล้วราคาตั้ง ช็อปช็อปปิกา
มันซื้อสองอันเลยเหรอ อยากรู้ไหม
เวช็อปช็อปปิกา
เอาไปเติมเลย
เติมอยู่
เอาไปเติมที่ที่ไฟ อีอ้วนนี่
อีอ้วนนี่คิดว่าโง่มาก
ไม่ได้ว่าปันเนาะ
เออโอเคมาเลยมาเร็ว อีอ้วนวันจะไปขับซะ ครับ
ปันอย่า ปันอย่าเพิ่งขับถ้าถ้าปันขับเชื้อเพลิงจะหมดนะแล้วเสียด้วยแล้วเพิ่งจะเตะ
ไม่ เฮ้ย เอาพวกเลย เร็ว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 สิ
ให้ปื้ขับ
เร็วเร็ว อีช็อป กระดาษกระดาษ กระดาษ
กระดาษของอีอ้วนกล้ามโต
ว่าดำ
อ๋อปุ๊บปุ๊บจำได้แล้วสิ่งนั้นก็คืออีอ้วนกล้ามโตไง
อีวันกรัม ค่ะ เอามายังเนี่ยเอามายังเนี่ย
นี่ไงกันครับเออขับ
บินช็อปช็อปปิก้ามันสร้างยังไงเนี่ย
อย่าให้ปื้อฟังเอง
อู้อู้อู้ลืมไป
มา มาต่อไปก่อนนี้ไปเลยอีหนู
ตอน อินช็อปช็อปปิก้าอินช็อปช็อปปิก้า
ไปตรงนี้ แล้วนั่นหลานชาย
ไม่ใช่หลานชายของปูไม่ใช่หลานชายของปูด้วยซ้ำ
เอามาจากรถไฟดีปะ
ไม่เดี๋ยวจะฆ่ากับปูด้วยพวกนี่
รีบวิ่งเลย
เวลาได้
เอาไปเลยปันอย่าเพิ่งไปอย่างเดียว รีบมือแล้วปัน
รีบหยุดก่อน
หยุดหยุดไม่ได้เดี๋ยวมาป่ามา
มาฟังเขามาหาปันนะ แล้วก็คนนี้จะมาหาด้วย
คนอะไร
นี่
คนอะไร มันขี่รถไฟ
มองไม่เห็น
โอ้มันมืดจริงๆ
โอ้ย วิ่งเร็วเด็กสิ วิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็วสิ วิ่งเร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็ว ไป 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 เฮ้ย วาย วาย
โอเคถึงแล้ว
วาย
นี่ไง
วายโอเค
นี่คือป้อมปราการของพวกเรา
บอมประกันของพวกเรา
มันสามารถป้องกันได้การปลอดภัยไว้เลยเพราะป้องกัน
R R O E R ไปอยู่ในรุดก่อน ฉันอยู่ในรุด เอาเสบียง
อยู่ในรถนะแต่ปันห้ามขับนะ
เอาเสบียงมาด้วย
ไปเร็วๆมีเงินไหม
มา ไม่มีเล่นเล่นเรียบบ๊อบบูดเอง ทำ อะไรโอ้ย
คุณทำได้
มันจะเกิดอะไรขึ้น อ้า